สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมตุงตุงตุงฮันตู ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ 7 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับ มาลุยกันเลย ผมจะมาเล่นโหมดสุสานฮะ เหมือนเดิมตอนนี้สุสาน วันนี้ก็สุสาน เอาเป็นโหมด เอา ตีปลุกคนเด็กน้อยขึ้นมาครับ เช่นเคยฮะ normal วันนี้ผมจะมาเล่นตัว ใหม่ๆตัวอะไรวะ เฮ้ยมีหนูมีลิงนะฮะ จระเข้ แตงโมหัวจระเข้ฮะ อุ้ยอะโวคาโดก็มี ตุงๆผมเล่นไปแล้ว เอาปีศาจอันที่หนึ่งดีกว่า เอาอะไรดีวะ เอาตัวนี้แล้วกัน ลิงจักจัก โอเค โอเค เราไปปลุกคนให้ตื่นกัน Let's go มา ไม่มีแผนที่บอกฮะ ใช้ดวงล้วนๆ ดวงกับใจ อยู่ไหนวะ แกไปนอนอยู่กันไหนตรงไหนกัน ปลุกให้ได้ครบ10 คนครับ
Chimpanzini bananini, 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 chimpanzini bananini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
จิมแปซไม่นี่ไปนี่โอ้ยมาแล้ว ใกล้แล้ว ยังไม่ได้เอ้ยเหี้ยตุ้ง ไป เฮ้ยหน้ากูเลย โอ้ย ยังไม่ได้สักตัวเลยแม่ง โผล่มาเป็นว่าเลยนะเอ้ยเจอแล้วคนแรกตื่นตื่นตื่นพนม ตื่นซะ ปลุกให้ตื่นฮะ คนแรกผ่านมาเอ้ย มันนอนอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ ชิงแพซี่แพซี่นี่ครับ หายแล้ว รอไง
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini,
อยู่ด้านหลังกูนี่เองเลย เสียงอยู่ด้านหลัง
chimpanzini bananini, chimpanzini.
คนที่สองนอนอยู่นู่น ไม่เป็นไรเฮ้ยเก็บไม้ก่อน มา คนที่สองอยู่นี่ถ้ามันโผล่มาคว้างให้ฮะ คนที่สอง เราเรียบร้อย ไป เฮ้ยคนที่สามต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรา รอก่อนแต่มันจะมาอีกแน่นอน เยี่ยมมากครับ
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini,
ไป เฮ้ย เอ้ยควางทันงอเกือบไปแล้ว หน้ากูเลย เย็ด เดี๋ยวเจอไม้แล้ว อ้าวควางทันครับ เกือบไปแล้ว หล้นครับหล้นครับ กดผิดกดถูก นี่ทำไมที่นอนเยอะแยะไม่นอนมานอนตรงกระท่อมสิ มาเฮ้ยตัวที่สี่อยู่นู่น
Chimpanzini bananini, chimpanzini
เฮ้ยมาแล้ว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 มา
Chimpanzini bananini,
ไปซะ คนที่สี่จงตื่น จิมแฟชั่นนี่บ้านนี่นี่ คนที่สี่มาฮะ โอเคจากนี้มันก็จะโหดขึ้นต้องหาไม้ก่อน เอ้ย Tung Tung สวัสดี ไปฮะ คนที่สี่กำลังจะมาละเฮ้ยไม้
Chimpanzini bananini, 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 chimpanzini bananini.
เอาโอ้ย double ลิง double ลิง โอ้ยเฮีย จะไปเอาไม้ หายไปซะหายไปซะ หายไปดิ หายแล้วมามีไม้แล้ว เฮ้ยเฮีย Tung Tung อย่ามาอย่างนี้สิฉันตกใจหมดเลย ไปฮะ มีไม้ก็ไม่ต้องกลัวอะไร อย่ากดผิดก็พอคนที่ห้าอยู่ไหน ได้สี่คนอยู่เลยเพื่อน ตามหาคนที่ห้าอยู่ฮะ
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini,
มา ไปซะ หายแล้ว โอ้ยเฮีย
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
double เลย เห็นไหมฮะยิ่งเก็บเยอะยิ่งมาต่อเนื่องเลย หายแล้วคนที่ห้าไปนอนอยู่ไหนวะเนี่ย นี่คนที่ห้าเจอแล้วเก็บ stamina ก่อน มา
Chimpanzini bananini, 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 chimpanzini bananini,
เฮ้ยอยู่หลังกูเลย เอ้ยไปดีกว่า วิ่งก่อนฮะวิ่งก่อน วิ่งให้มันหายก่อน เฮ้ยหายากจังวะ สาเจอคนแล้ว โอ้โห double เลยกู เอ้ยเจอตรงๆอีก
chimpanzini bananini.
วิ่งอ้อมมาทางนี้จุกมาทางนี้ หายแล้ว นี่อยู่โน้นจุกมาทางนี้ โอเครู้เรื่องมาคนที่ห้าตื่นซ้ายหนู ตื่นแล้วดีไป มา ครึ่งทางแล้วเพื่อน
Chimpanzini bananini, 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 chimpanzini bananini.
โอ้ยหน้ากูเลย ไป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  โอ้ยเฮียเฮียตรงตรงตรง ไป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 ได้นี่เก็บ ไปไป ดูจุกตรงบ้านนี้ ไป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  ไม่เข้าตู้ครับ
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
โอ้ยเฮียเฮียเฮียหน้ากูเลย ไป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  คนที่หกอยู่ไหน เก็บ stamina พักเหนื่อยก่อน ค่อยๆไปสายตาสอดส่องสองข้าง อยู่ไหนกันวะ คนที่6
Chimpanzini bananini,
เสียงไกลมากฮะ ต้องรีบวิ่งไปก่อน
Chimpanzini bananini,
ไปนอนอยู่ตรงไหนกัน
Chimpanzini bananini,
นี่ไงเจอแล้วลิง
Bananini,
เอ้ยเสียติดหลุมศพหายพอดี ไม่เป็นไร ที่6ไปไหนวะ เองไปนอนอยู่ไหน ไม้ก็ไม่มีแล้ว วน
Chimpanzini
มาแล้ววะ
Chimpanzini bananini, Chimpanzini
รีบไปก่อน
Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini
ทางตรงนี่แจ็คครับ ไม่น่าวิ่งชนเลย
bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini
จะจุกซะหน่อย เฮียแล้วเฮียแล้วเหลือใจอยู่สองดวง
Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini.
เฮ้ยเฮีย double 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 จุกออกข้าง หน้าคนอยู่เลย จะรอดไหมกับหัวใจสองดวงเฮียแล้ว มันตั้งใจวิ่งชนฮะตรงแม่ง โผล่มาเฉยเลย ตัวที่มันยากกินนะ เมื่อกี้เห็น วิ่งอ้อมไปก่อน เมื่อกี้เห็น
Chimpanzini bananini,
ลางๆขยันมาบ่อยจังวะ
Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini
บ้านหลังนี้หรือเปล่ามันนอนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
Chimpanzini bananini, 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 Chimpanzini.
โอ้โหไปก่อนไป อุ้ยนี่คนที่6นี่ หายไปแล้ว ปลุกก่อนไอ้หนูลุก คนที่6ลุกเร็วเร็วใจสองดวง จะ4คน ค่อยๆไป ตรงนี้ยังไม่เคยมา คน7อาจจะอยู่นี่ไงเจอจนได้คนที่7 เฮ้ยไปหนีไปก่อน
Chimpanzini bananini, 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 Chimpanzini bananini,
เฮ้ยเฮียหน้ากูนี่หว่าไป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  เด็ดเค โอ้ย double เลย โอ้ยตุ้ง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  ไปไส้เวน หายไปไทยพร้อมตุงเลย ไปเก็บไม้ก่อน มากูปลาวะเจอไม้ มา คนที่7นอนอยู่ตรงนู้น น้อยก็ได้ขว้างฮะ ขออันนี้คนที่7ก่อนนะค่อยจิ้มปาสนีบัดดี้นี่กันนะ มา
Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini.
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไป โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทัน เหลือหัวใจหนึ่งดวง หายแล้วติด โอ้ เหลือ3คน หัวใจหนึ่งดวงอีกแค่ไม่ทันฮะ อุ้ยอย่ามาอย่ามาเฮียอย่าเสือกอย่าเสือก สาหลบนะ
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, Chimpanzini bananini,
มา นี่มาออกมาดิ เฮ้ยเฮียเฮ้ย
chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
double เลยไม่ให้กูได้ไปพักเลยเหรอ มาเบิ้ลเลยเวนเอ้ย สามตัวไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ก็ทางเดิม มันจะนอนอยู่ที่เก่าๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน จะผ่านไหมเนาะเยเช่
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini,
ขยันมาจังเลยขยันมาจังเลย speed ก่อนละกู
chimpanzini bananini, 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 chimpanzini bananini.
หลงทางอยู่ออกขวาดีกว่า ไม่นอนอยู่ตรงนี้มั้งเหรอ ไปซ้ายเวน อุ้ยกูไม่วิ่งเข้าแล้ว เหลือใจหนึ่งดวง มันไปนอนอยู่ตรงไหนกันวะ เก็บ stamina ลืมเก็บ stamina พักก่อนฮะ นี่สามตัว เฮ้ยติด ไปไหนกันวะ
Chimpanzini bananini, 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 chimpanzini.
โอ้ยหน้ากูเลย ไป ในบ้านก็ไม่มี มัน ลอยทะลุรั้วมาได้ บดีนี่นี่ จิมแฟนซีบดีนี่นี่ฮะ ทางนี้เราเพิ่งมา ไอ้หนูไปนอนอยู่ตรงไหนกันหมด เก็บไม้ก่อน กดชอบกดผิดนะครับผม
Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini.
ไอ้เหี้ยตัวหลอกดีว่ะ โอ้ย ชิบหายจะผ่านอยู่แล้วอีก3ตัว เหนื่อยแล้วฮะอย่างเงี้ยฮะโอ้โห เดี๋ยวนี้ผมชักจะกากๆหน่อยแล้วครับโอเคไว้เจอกันไปในตอนที่8ในกันไว้ตอนที่8ค่อยมาแก้มือฮะ เด็ดเคมาโอเคครับในตอนที่7นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในตอนที่8ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปครับสัญญาแล้วครับในตอนที่8ผมจะมาเล่นจนผ่านครับมาให้มันรู้กันมาโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับโอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ